ตู้เชื่อมสองระบบเข้ามาแล้วนะครับ ตัวนี้เชื่อมได้ทั้งสองระบบเลย ไม่ว่าธูปหรือมิกนะครับ แบบไม่ต้องใช้แก๊ส อุปกรณ์การใช้งานมีให้ครบเลย ช่วงเปิดตัวนะครับ ทางร้านเราจัดโปรในราคาเพียงแค่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งฟรีนะครับ เก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่ม เรามาดูการใช้งานนะครับ เริ่มจากระบบมิกก่อน เชื่อมง่ายนะครับ จะเชื่อมตรงไหนก็ไปกดเชื่อมเลยนะครับ เชื่อมไม่เป็นก็สามารถเชื่อมได้นะครับ ไฟแรงมากเลยนะครับ ไม่มีสะดุดเลย อ่ะพอครับ ต่อไปเป็นเชื่อมธูป เชื่อมธูปก็คือว่าปรับระบบตรงนี้นะครับ ให้ลงมาข้างล่าง เป็นภาษาอังกฤษคำว่า เอ็ม เอ็ม เอ อยู่ด้านล่าง เป็นระบบออโต้ไม่ต้องสลับสาย ก็สามารถเชื่อมธูปต่อได้เลยครับ อ่ะพอครับ เดี๋ยวมาดูรอยเชื่อมกัน นี่นะครับ กระแสไฟดีเลยนะครับ รอยเชื่อมไม่มีตามดเลย รอยเชื่อมออกมาสวยเลยครับ อุปกรณ์ในชุดก็จะมีสายมิก ลวดเชื่อมฟักคอแถมให้ สายดิน สายเชื่อม หน้ากาก แปรงเคาะ มีให้หมดพร้อมลุยงานนะครับ ด้านข้างตัวตู้เชื่อมก็จะเป็นที่ใส่ลวดขนาดหนึ่งโลนะครับ เดินลวดมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ปรับระบบเป็นมิกก่อนนะครับ ตู้ตัวนี้เชื่อมง่ายนะครับ คนเชื่อมไม่เป็นก็เชื่อมได้ หลังจากนั้นเรากดที่ปืนค้างนะครับ จนลวดโผล่ออกมานะครับ จะเชื่อมตรงไหนนะครับ ก็ไปเล็งแล้วก็กดเชื่อมเท่านั้นเองนะครับ นะฮะ ง่ายมากเลยนะครับ คนเชื่อมไม่เป็นก็สามารถเชื่อมได้นะครับ ถ้าเป็นช่างมืออาชีพซื้อไปใช้งานก็ยิ่งง่ายกว่าเดิมเลยนะครับ